เรามาที่เคสรีวิวเบาๆกันบ้างนะคะ ในส่วนของเคสนี้จะเป็นการดูดไขมันกรอบหน้า หลักๆ การดูดไขมันกรอบหน้าเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาคนที่ถ่ายรูปออกมาแล้วดูหน้าอ้วน ดูมีเหนียง หรือว่ากรอบหน้าไม่ชัด ในกรณีที่ต้องการให้กรอบหน้าชัด บางทีมันอาจจะเป็นไขมันอยู่บริเวณกรอบหน้าเลยทำให้กรอบหน้าดูไม่ชัด แล้วก็หน้าดูไม่มีมิติ ถึงเราจะมีน้ำหนักไม่ได้เยอะ แต่ในบางเคสที่มีไขมันสะสมที่ใบหน้า ก็อาจจะเกิดเคสแบบนี้ขึ้นได้เช่นกันค่ะ วันนี้ก็เลยเอาเคสรีวิวเคสนี้มาให้ดูกันนะคะว่าทำน้อยแล้วเปลี่ยนไปได้มากแค่ไหน และนี่ก็คือรูปก่อนผ่าตัดศัลยกรรมนะคะ ในเคสนี้จะเห็นว่าหน้าตาของน้องเนี่ยค่อนข้างสวยมากเลย แต่ว่าเนื่องจากบริเวณกรอบหน้าของน้องมีไขมันค่อนข้างเยอะ จึงทำให้ความสวยเนี่ยถูกบดบังไป คุณหมอจึงทำการดูดไขมันกรอบหน้าแล้วก็ใต้เหนียงให้ด้วย เราไปดูรีวิว after กันค่ะ และนี่คือหลังผ่าตัดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เคสนี้การผ่าตัดเบาๆแบบนี้แล้วเปลี่ยนไปได้สวยมากขนาดนี้ ทั้งหมดราคาอยู่ที่ 2,700,000 วอน เป็นราคาเงินไทย 74,000 บาทค่ะ acculift นะคะ เป็นการดูดไขมันออกก่อน แล้วก็ยกกระชับเข้าไปด้วยเครื่อง acculift นั่นเองค่ะ การใช้เครื่อง acculift เนี่ยจะแตกต่างจากเลเซอร์ตัวอื่นๆนะคะ เนื่องจากลงถึงชั้นลึกใต้ผิวหนังค่อนข้างมาก ซึ่งโดยปกติจะหาเครื่อง acculift นี้ใช้ในตามคลินิกผิวหนังค่อนข้างน้อยนะคะ แต่จะนิยมใช้มากในโรงพยาบาลศัลยกรรม เนื่องจากจะให้ผลได้ดีกว่า ก็จะมีราคาที่สูงกว่าเลเซอร์ยกกระชับปกติทั่วไป แต่ก็ให้ผลออกมาเป็นที่น่าประทับใจเหมือนกันนะคะ การดูดไขมันกรอบหน้าด้วยวิธีนี้เมื่อเทียบกับ meso fat มันต่างกันยังไง การฉีด meso fat เนี่ยค่ะเป็นการทำให้เซลล์ไขมันลดลง พอระยะเวลาผ่านไปเซลล์ไขมันเราก็อาจจะกลับมามีขนาดเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมหรือสะสมใหม่ได้ แต่ในขณะที่การดูดไขมันกรอบหน้าเราทำการเอาเซลล์ไขมันเหล่านั้นออกไปเลย แล้วก็ยกกระชับด้วยเครื่อง acculift เพราะฉะนั้นจะทำให้ได้ผลที่ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างมีความถาวรมากกว่าการฉีด meso fat โดยทั่วไปค่ะ ถ้าใครกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกรอบหน้าอยู่ ลองพิจารณาการดูดไขมันกรอบหน้าด้วยวิธี acculift กันดูนะคะ